เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงที่เราไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้ว เขามีความสุขดีไหม ลองมาอัปเดตชีวิตของเขากันนะคะ ใครที่บังเอิญผ่านมาเจอนี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ เป็นการทำนายแบบรวมๆไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ การดูดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นแนวทางนะคะ อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสมากนะ ทีนี้มาฟังคำตอบกันนะคะว่าช่วงนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไร นะคะ รู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยตัวเลือกและทางเลือกเลยนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ชีวิตของเขาน่าจะอยู่ในช่วงที่วุ่นวาย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการนะคะ มีทั้งเรื่องเก่าๆที่เขาทำอยู่ แล้วก็มีทั้งโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเขา เรียกได้ว่าต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีทีเดียวนะคะ คือสิ่งเก่าๆที่ทำอยู่ก็อาจจะหมายถึงเรื่องการงานการเรียนหรือกิจกรรมเหล่านั้น กับสิ่งใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆที่เข้ามา เพราะว่าเขาเป็นคนที่มักที่จะแสวงหาโอกาสใหม่ๆหรือมองหาโอกาสใหม่ๆเพื่อพัฒนาต่อยอดตัวเองอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าไม่เคยหยุดนิ่งนะคะ เป้าหมายของเขาจะเป็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จ นะ บางคนก็คือประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน บางคนอยากจะมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้น บางคนอยากจะมีในเรื่องของการเงินที่มั่นคงขึ้นก็ได้นะคะ เพราะสภาพตอนนี้ก็คือ2เหรียญบริหารจัดการการเงินแต่เป้าหมายที่ชัดเจนของเขาก็คือเป็นราชาเหรียญนะคะ หรือบางกรณีถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนก็โฟกัสในเรื่องของการเรียน เพราะว่าเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาเพื่อเอาไปต่อยอดอนาคตนะคะ นี่คือเป้าหมายของเขา โอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาเนี่ย เห็นไหมเขาเป็นคนที่คอยมองหาโอกาสดีๆให้ตัวเองอยู่ตลอดนะคะ และเขาต้องการโอกาสเหล่านั้นเพื่อไปต่อยอดชีวิตของเขาให้ไปสู่ในจุดที่สำเร็จ หรืออยู่ในจุดที่มีเป้าหมายที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นนั่นเองนะคะ และในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีทางเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาที่เขาต้องเลือกที่เขาต้องตัดสินใจก็ได้ บางคนอาจจะเป็นโอกาสในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน หรือบางคนอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการไปเรียนรู้หรือการไปพัฒนาตนเองก็ได้นะคะ โดยรวมชีวิตของเขาตอนนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงความรักสักเท่าไหร่ จะพูดถึงแต่เรื่องกิจกรรมการเรียนการงานสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่ในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าชีวิตเขาค่อนข้างที่จะไปได้ดีเลยนะคะ ทีนี้เรามาฟังกันต่อสิว่า แล้วเขายังนึกถึงเราหรือคิดถึงเราบ้างไหมนะ ในเมื่อชีวิตไปได้ดี มีความคิดถึงให้กันบ้างหรือไม่ ในส่วนของความรู้สึกหรือความคิดถึงที่มีต่อเราอ่ะ ก็ยอมรับว่าเขาก็ยังมีคิดถึงเราบ้างนะคะ มันมีอารมณ์บางวูบอะที่วูบเข้ามาที่ทำให้เขาคิดถึงเรา ถึงแม้โดยรวมแล้วเอาตรงนะคะ ชีวิตของเขาตอนนี้เขามองว่าการโสดแบบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะมีความสุขมากกว่า เขาจะไปไหนก็ได้ เขาจะทำอะไรก็ได้นะคะ มันค่อนข้างที่อิสระจะคุยกับใครก็ได้ เขาชอบชีวิตโสดแบบนี้มากกว่านะ แต่ว่าบางครั้งบางอารมณ์อ่ะ มันก็มีวูบเข้ามาในความรู้สึกเขาเหมือนกันที่เขาอดไม่ได้ที่จะไปคิดถึงเรานะคะ แต่เวลาที่คิดถึงเราอ่ะ มันก็มีทั้งบรรยากาศของความคิดถึงแล้วมีความสุข แล้วก็มีทั้งบรรยากาศที่เขารู้สึกว่าคิดถึงแล้วอ่ะ มันก็รู้สึกทุกข์ รู้สึกเหนื่อย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอ่ะก่อนหน้านั้นที่มีปัญหากันอ่ะ มันเป็นปัญหาเก่าๆ มันเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ ที่คุณกับเขาพยายามที่จะก้าวผ่านปัญหานั้นแล้วสุดท้ายแล้วมันก็วนเวียนวนเวียนกลับมา เขาก็เลยรู้สึกว่าคิดถึงไปอ่ะ มันก็ท้ออ่ะ รู้สึกเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยกับปัญหาที่มันไม่จบไม่สิ้น มันจึงเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้ากลับไปแล้วอ่ะต้องไปเจอความรู้สึกนั้นอ่ะ สู้เขาเดินหน้า สู้เขาตัดใจ สู้เขาไปเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองจะดีกว่าไหมนะคะ แล้วครั้งนี้นะคะ เขาจะตัดเราอ่ะ ตัดเราจริงๆไหมอ่ะ ดูสิ ครั้งนี้จะตัดกันจริงๆหรือไม่ มันดูเหนื่อยเนาะ ไพ่ The Sun จะบอกว่าไพ่ The Sun นี้ตามมาทุกรอบเลยนะคะ ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถามว่าเขาจะตัดคุณจริงๆไหม ไพ่ใบนี้ตามมาทุกรอบ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ มันจะเป็นวงโคจรของดวงดาวอะ วงโคจร ก็คือตัดไม่ขาดหรอก นะ ไพ่ใบนี้คือยังไงมันก็ต้องวนเวียน ยังไงมันก็ต้องโคจรอยู่ในชีวิตของกันและกัน มันเหมือนอารมณ์แบบ move on เป็นวงกลมอะ แล้วที่สังเกตเลยไพ่ใบนี้ก็ตามมาทุกรอบจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาอะ ยังไม่ขาดจากกัน ยังมีโอกาสที่จะกลับมา คืนดีกัน ไพ่ใบนี้คือเห็นไหมกลับมา2ถ้วย 2ถ้วยคือคู่รักนะคะ 2ถ้วยเนี่ยเติมเต็มเข้ามาในนี้ ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกัน แล้วก็ไพ่ Judgment Judgment ก็คือมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะยังไม่หมดในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน พลังงานของการวนเวียนนะคะ ยังต้องกลับมาโคจรในชีวิตของกันและกัน ยังจะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ มีการประกาศออกเสียงตามสายเนี่ยไมโครโฟนโทรโข่งอะไรประมาณนั้น ก็คือจะมีการส่งเสียงกันมา หรือจะมีการประกาศข่าวดี มีการแจ้งเตือนข่าวดีนะคะ แล้วก็มีการเห็นไหม มีการแบบมาเจอกันเฉลิมฉลองยินดี รู้สึกว่าการติดต่อเนี่ยอาจจะเป็นการติดต่อมาในลักษณะที่เกี่ยวกับ เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นอวยพรปีใหม่ วันเกิด วันวาเลนไทน์ วันสำคัญ วันจบการศึกษา วันได้รับงานอะไรประมาณนั้น มันเป็นลักษณะว่ามีการติดต่อมาในเนื่องในโอกาสดีๆนะคะ ในตอนนี้เขาอะ กับคุณอะไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน นี่คือไพ่เงียบ ปิดกั้นการสื่อสาร แต่คุณเห็นไหมคะว่าอาการของเขาอะมันยังเหมือนล่องลอยอะล่องลอยแบบว่า อารมณ์แบบอยาก จะตัดคุณนะ แต่ก็ยังตัดไม่ได้นะเป็นอาการของคนที่ออกแนวแบบว่าเขาเรียกว่าสับสน นี่คือไพ่สองใบนี่คือสับสน มีความสับสน มีความลังเล มีความไม่รู้ว่า ฉันจะเอายังไงดีนะคะ จะตัดสินใจก็ตัดสินใจไม่ได้ คาราคาซัง อะไรประมาณนั้น เหมือนอยากจะตัดแหละ แต่ไพ่ใบนี้มันคือไพ่ที่แบบลังเลไง แล้วก็นี่ก็อารมณ์อ่อนไหวสับสนนะคะ และทีนี้ไพ่ตัดสินใจไม่ได้ มาขยายที่ไพ่ วนเวียนเป็นวงกลม ก็เลยคิดว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ลังเลสับสนไม่เด็ดขาดแบบเนี้ยเนี่ยไม่เด็ดขาดเลยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็น่าจะวนกลับมาวงจรเดิมๆ มีการกลับมา พูดคุยกัน ส่งเสียงกันมา ทักทายกันมา มีการกลับมาเจอกันนะ ออกไปเที่ยวด้วยกัน นะ เพราะฉะนั้นหมอเชื่อว่าเขาพยายามจะตัด แต่เขาค่อนข้างที่จะ มีความลังเลในตัวเอง มีความสับสนสูง จึงทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ แล้วพอวันหนึ่งอ่ะเขาก็อาจจะแพ้ใจตัวเอง แล้วก็มีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเหมือนอย่างทุกๆครั้งนะคะ มาฟังไพ่ Oracle นะคะ Key of Love การติดต่อกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้นหรือไม่ โซ่ทองคล้องใจ ถ่านไฟเก่าเนี่ยเหมือนรู้เลยว่าจะเป็นคนเก่ากลับมานะ ปราสาททราย เสน่หา ไพ่ใบต่อมากองไฟในมือ การกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็อย่างตามหน้าไพ่เลยถ่านไฟเก่าเห็นไหมจะกลับมาจุดติด ตอนนี้ไฟมันมอดเนาะเนี่ยเขาจะยื่นไฟเข้ามาเนี่ยมาจุดกองไฟ เรียกได้ว่าเขาจะกลับมาแน่นอน กลับมาเพื่อมาทำให้คุณน่ะไปตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา เขาจะกลับมามัดใจคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เพราะเขาเชื่อว่าคุณกับเขาตัดกันไม่ขาดหรอกนะ ต่อให้เขาจะมามาไปไปมามาหายหายสักกี่ครั้ง พอเขากลับมา คืออันนี้ปราสาททรายคือความไม่ยั่งยืนไง มามาไปไปกี่ครั้ง พอเขากลับมาทีเขาก็มีวิธีมัดใจคุณ ทำให้คุณใจอ่อน ทำให้คุณไปไหนจากเขาไม่ได้ ถ่านไฟเก่าก็จะจุดติดอีกครั้งนั่นคือความมั่นใจของเขา แต่ถามว่าการอ่านหนังสือมันก็คือหนังสือเล่มเดิม เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เขาจะทำดีกับคุณในช่วงแรกๆที่เอาใจคุณ แต่พอกลับมาดีกันแล้ว เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม มีโอกาสที่จะซ้ำรอยแล้วก็มาหายๆเหมือนเดิมนะคะ นี่คือการทำนายโดยรวมนะคะ สนใจดูดวงติดต่อได้ที่ LINE นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ณัชชาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ